อีก อ่า ไม่ได้อีกนะ นี่มันจะมีเงื่อนไขเล็กๆน้อยๆครับ ที่เป็นจุดละเอียดเล็กๆแต่ถ้าแบรนด์ญี่ปุ่นเขาให้ตีเป็นหัวเป็นเบ็ดใช่ไหมหัวกลมๆแล้วขาตัดเข้าไป อย่างเงี้ยมันก็แล้วแต่นะครับ อันนี้มันก็แล้วแต่ว่าการบังคับหรือการ fix ของแต่ละที่มันเป็นยังไงเนาะ อันนี้คือคร่าวๆของ Marvell นะครับ
อาจารย์ครับ สัญญาณสื่อสารนี่ส่งส่งจากตัวในใช่ไหมครับ
สัญญาณสื่อสารตัวในส่งไฟต่ำตัวนอกส่งไฟสูงครับ มันจะสื่อสารกันตลอดเวลา มันจะไม่ได้ fix นะ คือคือคือมันจะสื่อสารกันตลอดเวลาเนาะอ่ะเดี๋ยว อ่า ขอทีมงานคนหนึ่งผู้ช่วยคนหนึ่งครับมาหาผมหน่อย ผู้ช่วยคนหนึ่งขอช่างขอช่าง ขอช่างขอช่าง ขอช่างคนหนึ่งครับ อ่า อันนี้ เอ ซี โวลต์เดี๋ยวผมเปิดให้ดูเนาะว่ามันมันมันอ่านยังไง เปิดไม่ได้สอดไม่ได้ อ่ะเดี๋ยวผมเปิดตัวนี้ให้ดูนะครับว่าตัวอินเวอร์เตอร์ ตัวอินเวอร์เตอร์นะครับ
อาจารย์ เอาเครื่องมือไหม
ไม่เอาครับ มามาวัดมิเตอร์ให้หน่อย เดี๋ยวเดี๋ยวจะวัดให้พี่ดูคนหนึ่งเอ่อครับในกรณีของ Marvell นะครับ ทันทีที่เราเปิดแอร์เนาะ สมมุติเราอยากจะล็อกเฮิร์ตนะครับ ที่รีโมทนะครับ ให้เรากดปุ่มเทอร์โบปุ่มนี้นะครับ สิบ ครั้ง อย่างตอนเนี้ยอากาศมันเย็นคอมมันจะไม่ทำงานเนาะ อ่ะ ผมขอคนนึงกดให้ผมหน่อย กดเทอร์โบ สิบ ครั้ง
อันนี้อันนี้คือ
จะล็อกเฮิร์ตคอยเย็น
บังคับให้มันทำงานเต็ม speed ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ อ่ะ
กด
เทอร์โบ
สิบครั้ง
ครับ อ่ะพอ พอสิบครั้งปุ๊บหน้าเครื่องจะขึ้น L สองตัวนะครับ อ่ะ อ่ะคุณคุณทิกวัดอ่าไฟขา S ให้ผมหน่อย ขา S กับขา N เป็น ดี ซี โวลต์นะ เดี๋ยวจะวัดให้ให้ให้พี่ดูว่า อ่า ไฟที่มันลิงก์กันนะครับ มันลิงก์ยังไง
ระหว่างกดปุ่มเทอร์โบกับปุ่ม
Energy ยี่สิบสี่ องศา ถ้าอากาศเย็นไม่ทำงาน
หมายหมายถึงว่าเราจะบังคับให้มันทำงานเต็ม speed นี้
ใช่ครับเทอร์โบ
ทำได้แค่วิธีเดียวใช่ไหมครับ
อ่ากดเทอร์โบสิบครั้งก็ได้ หรือจะตั้งอุณหภูมิต่ำสุดพัดลมพัดลมเทอร์โบก็ได้ ครับแต่ของเราจะไม่มีปุ่ม test นะ Marvell จะไม่มีปุ่ม test เหมือนบางยี่ห้อ บางยี่ห้อเขาจะมีปุ่ม test ให้จิ้มใช่ไหม test ห้านาที แต่เทอร์โบเราก็จะใช้ปุ่มนี้แหละ อ่านี่นะครับดูนะครับ จะมีไฟวิ่งแบบนี้ครับ นี่ครับสิบอ่าสามถึงยี่สิบห้าโวลต์เห็นไหมฮะจะมีไฟวิ่งแบบนี้ตลอดเวลา คือไฟต่ำของคอยล์เย็น ไฟสูงของคอยล์ร้อนนะครับ ในกรณีที่ขึ้น อี ห้า ใช่ไหมเมื่อกี้นะครับ อี ห้า ตรงนี้นะครับ กรณีการสื่อสารตรงนี้ครับ ต้องวัดไฟที่ผมบอกเนี่ยครับ ที่ขา S กับขา N เป็น ดี ซี โวลต์นะครับ ขา S เป็นบวก ขา N เป็นลบ
ลองลองลอยสายที่คอยร้อนออกดูสิครับดูที่คอยเย็นได้เท่าไหร่ครับ
อ่า จะได้โวลต์ต่ำประมาณสองโวลต์ครับ นิ่ง ๆ เลยจะไม่ขยับไปวิ่ง ครับอ่ะเดี๋ยวคุณติ๊กปิดแอร์ก่อนนะครับแล้วถอดสายสายสามออกอ่าลืมไปแล้วไอ้ผมไม่ได้เอามาโทษที <laughs> ขอโทษขอโทษขอโทษขอให้ควงหน่อยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมให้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 ทางช่างเขาทำให้ดูนะครับเดี๋ยวผมขอ
ขอขอตรงนี้นิดนึงนะครับ เพราะว่าปัญหาเรื่องการสื่อสารนี่เป็นประเด็นสำคัญ
อ่ะโอเค อ่ะเดี๋ยวอ่ะรบกวนปิดแอร์หน่อยครับ ปิดแล้วโอเคเดี๋ยวรอสักพักหนึ่งขณะที่ปิดแอร์อินเวอร์เตอร์นะครับขณะที่เครื่องดับแล้วเนี่ยเครื่องข้างในจะไม่ดับทันทีนะครับจะเดินต่อประมาณ สามถึงห้า นาทีเพื่อคลายประจุไฟฟ้าที่ค้างในระบบ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับแอร์อินเวอร์เตอร์ไม่เหมาะกับติดกับระบบอ่า automation หรือไอระบบที่เป็นคีย์การ์ดนะครับที่ดึงระดับเลยอันนี้ไม่เหมาะอย่างมาก แต่ถ้าลูกค้าจะใช้จริงๆนะครับแนะนำแนะนำนะครับให้ใช้ fixed speed ไม่ได้เป็นเฉพาะ Marvell แบรนด์ญี่ปุ่นก็ไม่ให้ทำอย่างผมไปติดที่กาญจนบุรีนะครับของแบรนด์ญี่ปุ่นนะครับอ่ะถอดสาย S ออก แล้วก็ใช้มิเตอร์วัดปกติว่าจะได้ไฟเท่าไหร่ นะ fixed speed ไม่ปิดหรอกครับยังไงก็ต้องมี <laughs> เชื่อผมยังไงก็ต้องมีแต่ถ้าแต่ถ้านะครับแต่ถ้าจะมีถ้าถ้าใช้จริงๆนะครับอาจต้องใส่ timer หน่วง หน่วงก็คือคือโอเคแหละไอตอนตอนดับเนี่ยตอนดับอินเวอร์เตอร์เนี่ยแอร์ดับปุ๊บข้างนอกมันยังไม่ดับหรอก นะครับแต่จังหวะว่า อ่ะแล้วเราเปิดแอร์เลยครับ เปิดแอร์เลย อ่ะทีนี้วัดให้หน่อยวัดขา S กับขา N ให้หน่อยวัดที่คอยเย็นก่อนพี่บอกวัดคอยเย็นก่อน วัดที่คอยเย็นก่อน อ๋อวัดคอยร้อนอยู่ใช่ไหมตัวไหนชัด เดี๋ยวเดี๋ยวอันไหนเป็นอันไหนอ๋อขันไว้เลยอ่ะ <laughs> ทีมงานผมขันสายไว้เลยนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอธิบายให้ ในกรณีนะครับในกรณีที่ ขา S คอยเย็นกับขา N อ่ะวัดคอยเย็นก่อน พี่เอาจอเอาหน้ากากเลยก็ได้จะได้มองเห็นถอดนี่ออกไปเลยก็ได้ ออกเลยป่ะ อ่าต้องมีคนนึงมาถือต้องหาสาวๆมาถือข้างๆช่างได้ขยันหน่อย อ่ะเดี๋ยวช่วงที่รอเนาะเดี๋ยวผมขออนุญาตไปก่อนนะครับ อ่ะ เอฟ ศูนย์ นะครับมอเตอร์ outdoor ผิดปกติ เอฟ ศูนย์ กับ เอฟ หนึ่ง เนี่ยนะครับบางครั้งเกิดจากคอยล์ร้อนระบายไม่ได้ สองอันนี้นะครับมันอยู่ที่ว่าอะไรจะผิดปกติก่อนกัน เอฟ หนึ่ง กับ เอฟ ศูนย์ ก็คือตรวจสอบสายมอเตอร์อ่ะวัดแล้ว เปิดคอยเย็นใช่ไหม อ่ะได้เท่าไหร่ครับ S กับ N S กับ N ได้เท่าไหร่ฮะ อ่ะนี่ครับจะมีสัญญาณค้างแบบนี้จะไม่วิ่งไหมครับถ้าคือวัดได้เท่าไหร่ก็แล้วแต่ถ้าวัดได้ยี่สิบ สามสิบก็แล้วแต่มันจะค้างจะไม่มันจะไม่วิ่งลงขึ้นลงลง
ได้เท่าไหร่ได้เท่าไหร่ครับ
ตอนนี้ได้อยู่ที่ สามสิบเจ็ดจุดเก้า โวลต์ ดี ซี ดี ซี มันจะมันจะไม่ขยับนะ แต่ถ้าพี่ต่อถึงกันเนี่ยมันจะได้ตั้งแต่สองโวลต์ขึ้นไป แล้วก็วิ่งไปวิ่งมาวิ่งไปวิ่งมาสูงสุดจะอยู่ที่ประมาณ หกสิบ เก้าสิบ แล้วแต่ไฟของไอ้นั่นด้วยไม่เหมือนกัน แต่มันจะสวิงตลอดเวลา ทุกยี่ห้อนะครับเรียกสัญญาณพัน ภาษาช่างเรียกมันคุยกัน ภาษาเราเรียกว่าคอร้อยมันคุยกันอยู่นะครับอ่ะทีนี้มาวัดคอยร้อนให้เฮียหน่อยว่า ถ้าคอยร้อนได้เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวพี่ร้อยมันสุดก่อนอ่ะวัดคอยร้อน อันนี้ลอยสายแล้วใช่ไหมอ่ะวัดคอยร้อนนะครับ ขา S กับขา N นะครับ S กับ N เนี่ยจะได้อยู่ประมาณ หนึ่งถึงสอง โวลต์เห็นไหมครับ ประมาณนี้ เห็นไหมครับอ่ะเอาใหม่หลุดไปแล้วหนึ่งถึงสองโวลต์หรือสี่โวลต์เนี่ยประมาณเนี้ยแต่มันจะไม่วิ่งไงครับเนี่ยมันจะอยู่แค่เนี้ยแต่ถ้าเราต่อถึงกันปุ๊บมันจะวิ่งเลย จะวิ่งไปวิ่งมาวิ่งไปวิ่งมา มองเห็นไหมเอ่ยได้ประมาณ สามจุดแปดหนึ่ง โวลต์ใช่ไหม สามสิบแปดจุดหนึ่ง ไม่ไม่ไม่เอาสายสิเออเอาเนี้ยแป๊บนึงโหทีมงานผมหลอกผมซะแล้ว <laughs> อ่านี่ฮะนี่ประมาณ หนึ่งถึงสอง โวลต์เอาง่ายๆอ่ะหนึ่ง หนึ่งไม่เกินสามโวลต์ครับเอากลมๆเนาะอ่าแต่ถ้าไปวัดที่คอยเย็นมันจะได้ไฟสูงออกมาคอยร้อนจะได้ไฟต่ำมาเนี่ยมันจะวิ่งอยู่เงี้ยจะวิ่งไปวิ่งมาอยู่งี้แต่ถ้าเราวัดละข้างในสั่งข้างนอกสั่งเฮ้ยทำไมไม่ทำงานละทีนี้เราต้องไปดูแลสาย S ใหม่แล้วว่า S เนี่ยมันไปขาดไปหลวมตรงไหนหรือเปล่าเป็นหนูกัดหรือเปล่าซึ่งตรงเนี้ยหนูบ้านเราก็สุดยอดเหมือนกัน
อยู่ข้างล่าง
กัดได้ทุกอย่างนะครับกัดเงินก็ได้นะครับเนาะอ่ะ เอฟ ศูนย์ นะครับอันนี้อันนี้เฮีย
เตอร์
มีสงสัยไหมครับ
คือ
อ่ะโอเคได้เนาะอ่าถ้าสงสัยยังไงเนาะเดี๋ยวรบกวนนะครับ add ไลน์ของที่ร้านกันทัศน์ไว้นะครับเดี๋ยวรายละเอียดผมส่งให้ทางในกลุ่มนะครับแล้วก็ เอฟ ศูนย์ กับ เอฟ หนึ่ง เนี่ยครับที่บอกว่าตรวจสอบมอเตอร์ชำรุดหรือขาดเสียหายความบกพร่องนะครับของมอเตอร์หรือแผงควบคุมเสียนะครับตรวจสอบ cap tube นะครับว่าอุดตันหรือเปล่าจริงๆเคสเนี้ยจริงๆแล้วเนี่ยเกิดจากคอยร้อนเนี่ยมันระบายไม่ได้แล้วทำให้ตัว ยี่สิบห้า เค Fixed Speed นะครับหรือว่าตัวอินเวอร์เตอร์เนี่ยเราจะมีตัววัดแอมป์อยู่อยู่ที่บอร์ดนะครับตัว protect ว่าเราระบุไว้ให้เนี่ยไฟไม่เกินสิบสองโวลต์เอ้ยใช่โทษทีไฟไม่เกินสิบสองแอมป์ในขนาดแอร์ สองหมื่นห้าพัน บี ที ยู แต่เดินจริงๆประมาณเก้าถ้าเกินสิบสองแอมป์สิบสองแอมป์ปุ๊บระบบจะตัดเลยจะตัดแล้วก็คล้องจะ เอฟ ศูนย์ ก็ได้จะ เอฟ หนึ่ง ก็ได้นะอันนี้มันแล้วแต่ว่าอันไหนจะแม่นกว่ากันนะครับแล้วแต่ว่าการการตรวจสอบตัวนี้ครับมันจะตรวจสอบสองอย่างไม่ตรวจสอบที่เซ็นเซอร์ก็ตรวจสอบที่ที่บอร์ดว่าตัวไหนจะฟ้องเจอก่อนกันถ้าบอร์ดมันเจอว่ากินไฟสูงมันก็ตัดก่อนแต่ถ้าเซ็นเซอร์มันเจอว่าเป็นคนปกติมันก็ตัดก่อนมันขึ้นอยู่ที่ว่าตัวไหนมัน sensitive กว่ากันนะครับแต่ถ้าสองตัวเนี้ยเกิดจากไอ้เจ้าที่ผมบอกนะครับส่วน พี สาม นะครับเป็นปัญหายอดฮิตเลยนะครับ พี สาม ส่วนมาก คือเกิดจากความร้อนไม่ทำงาน อาจจะน้ำยารั่ว มอเตอร์เสีย cap เสีย แม็กเสีย อย่างพี่พี่โอ่งเจอ พี สาม magnetic เสีย พี สาม ไม่ได้หมายความว่าน้ำยารั่วเสมอไปนะครับ พี สาม ไม่ได้เจอไม่ได้หมายความว่าจะเป็นน้ำยารั่วเสมอไปนะครับ ในส่วนของ พี สาม นะครับ อาจจะเกิดจากในส่วนองค์ประกอบอื่นก็ได้ แต่ทั้งหมดทั้งมวลแล้วเนี่ยเกิดจากคอยล์ร้อนไม่ทำงาน ข้างนอกไม่ทำงาน
F สามหรือ P สามนะ
ไอ เอฟ เนาะเริ่มเริ่มรวนแล้วนะครับ สายไฟนะครับก็จะไล่ไล่เชื่อมตามนี้นะครับอ่ะต่อไปครับ เอฟ สี่ เอฟ สี่ นะครับ ความผิดปกติของเซ็นเซอร์ อุณหภูมิท่อความร้อน condensing นะครับ อ่าได้ยังเอ่ยไอตัวสายเซ็นเซอร์ อ่ะที่ขอไปเมื่อกี้อ่ะ เอฟ หก นะครับ ความผิดปกติของเซ็นเซอร์อุณหภูมิเนี่ยสองอันเนี่ยครับเหมือนที่บอกกับอันอันก่อนหน้านี้เป็นตัวเดียวกันเนาะไอตัวนี้นะครับจะเป็นตัวในท่อวัดท่อ discharge นะครับเซ็นเซอร์ก็คือตัวนี้ค่า สิบ เค นะครับ อุณหภูมิท่อตัวนี้ร้อนได้สูงสุดนะครับ ไม่เกิน เจ็ดสิบ องศา C discharge นะครับ ไม่เกิน เจ็ดสิบ องศา C แต่ว่าถ้าเป็นตัว ยี่สิบห้า ได้ถึง เก้าสิบ องศานะ ตัวความร้อนนะครับ ได้ถึง เก้าสิบ เลย แต่ถ้าเป็นตัว เก้าพันสิบสอง เนี่ยได้ประมาณ เจ็ดสิบ แปดสิบ องศา ไม่มี ขอบคุณครับ อ่ะ เซ็นเซอร์ไม่มีให้ดูด้วย ทีมงานผมนะครับ ทีนี้นะครับในส่วนของ พี สาม อันนึงนะครับ อันนี้นะครับ ถ้ากรณีที่ไฟตกนะครับ ไฟไฟตกคอมไม่ทำงานหรือน้ำยาร้อนน้ำยาขาดนี่เป็นผลหมดนะครับ ตรงนี้เนาะ ก็ พี สาม เนี่ยปัจจัยค่อนข้างกว้าง เพราะฉะนั้นแล้วไล่ก่อนเนาะ ไล่ไล่ไล่ทีละจุดทีละจุดนะครับ สิ่งแรกเลยนะครับ โค้ดทั้งหมดที่เจอนะครับ error code ทั้งหมดที่เจอตอนนี้ขึ้น E ห้า แล้ว น้องเขาไม่ได้ใส่สายอันนี้ไว้ ใช่ไหมนี่ครับ พอไม่ได้ใส่สายปุ๊บ มันจะ error ละ หากันไม่เจอ ตรงไหมฮะ ตรงกับในคู่มือไหมครับ อี ห้า เนาะ นี่ครับ คือมันหากันไม่เจอ ทีนี้ถ้าเราจะรู้ให้มันเสียอะไร ก็เหมือนเดิมครับบ้านผมเมื่อกี้ มันมันมันจะลวกไหมเนี่ย ถ้าลวกขาดเลยนะ เนาะ ก็ในส่วนของตัวตัว พี สาม นะครับ ก็อยากจะบอกว่าให้ไล่ทีละจุดเนาะ ถ้าเป็นตัว สองหมื่นห้าพัน บี ที ยู Fixed Speed นะครับ ตัวเนี้ยเราจะมี magnetic ที่คอยล์ร้อน ทีนี้ magnetic ที่คอยล์ร้อนเนี่ยจะสั่งงานเฉพาะคอมเพรสเซอร์เท่านั้นนะครับ ตัวมอเตอร์จะไม่ได้ผ่าน magnetic ตัวมอเตอร์เนี่ยจะรับจากเซนเซอร์ไอจาก control เลย ขาสามเลย ทันทีที่ถ้าพัดลมหมุนแล้วคอมไม่ทำงานเนี่ย อันนี้ไม่ต้องตกใจ ผมบอกเลยครับ เปลี่ยนแม็กก่อน หรือถ้าไม่ magnetic นะครับ ถอดสายสีน้ำตาลสองเส้นเอามาจ้ำกัน เอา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 ขามันเกี่ยวกันเลย แล้วเอาเบรกเกอร์ขึ้นนะครับ แล้วมันจะติดเลย คอมมันจะทำงานเลยนะครับ หรือถ้าใส่แล้วไม่ทำงานก็ cap คอมเพรสเซอร์ ส่วนมากที่เจอนะครับ ส่วนมากที่เจอก็อย่างส่วนมากเราเจอเนี่ย ถ้าตั้งคอยล์ร้อนนะครับ อ่ากำแพงที่ตั้งนะครับ เกินครึ่งอ่ะ ส่วนมาก cap ชอบเสีย อ่าหมายถึงว่าสมมติระเบียงสมมติอันนี้อันนี้คือระเบียงนะครับ สมมติระเบียง ถ้าเราตั้งคอยล์ร้อนประมาณผมเนี่ย มันเลยขึ้นมาเนี่ยพัดลมที่มันมันพ่นออกไปครับได้แค่ครึ่งเดียวอ่ะลมที่มันออกเนี่ยมันจะปะทะกำแพง แล้วมันจะตีกลับไปข้างล่าง แล้วมันจะถูกดูดกลับเข้ามาใหม่ ลักษณะแบบนี้ครับมันจะทำให้คอมเพรสเซอร์ร้อน พอคอมเพรสเซอร์ร้อนปุ๊บขดลวดมันจะเริ่มบวมแล้วตัวเวลามันตัดแล้วมันจะต่อใหม่นะครับ capacitor ที่ สี่ร้อยห้าสิบ โวลต์ เอ ซี เนี่ยบางทีมันผิดตัวไม่เอาคอมเพรสเซอร์ไม่ออก เพราะคอมมันร้อนมันจะใช้ไฟเยอะ มันจะบวมส่วนมากจะบวมนะจะไม่ค่อยระเบิด ของมันไม่ค่อยระเบิด แต่จะบวม ส่วนมากนะครับ cap จะเสีย ถ้าวัดแล้วนะครับ บวกลบประมาณ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้ามันต่ำกว่านั้นก็แนะนำให้เปลี่ยนเลย ทีนี้ในกรณีตัว พี สาม เนี่ย อย่างที่บอกครับ ในหนึ่งปีแรกนะครับ ถ้ากรณีคอมอ่าตัว capacitor เสีย พี่ๆเนี่ยจะเอา capacitor พี่ใส่ก็ได้ หรือจะมาเคลมที่ร้านเจ๊นกก็ได้นะครับ เพราะเจ๊มีทุกอย่างอยู่แล้ว อย่างเซ็นเซอร์เหมือนกันนะครับ แล้วจะมาเป็นแบบซื้อก็ได้หรือจะเคลมก็ได้นะครับ ก็แค่แจ้งเราเดี๋ยวเราจะประสานทางร้านให้นะครับ พร้อมกับชื่อลูกค้าชื่อช่างที่บอกเนาะ แต่ถ้าพี่มีที่รถก็สามารถของพี่ใส่ได้เลย แต่ต้องถ่ายรูปคู่ให้ระหว่างตัวเก่าตัวใหม่นะครับ ค่าไมโครบวกลบได้ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ สมมติตัว ยี่สิบห้า เค เนี่ยของเราบอกว่า ห้าสิบห้า ไมโครฟาราดพี่ใส่ หกสิบ ก็ได้นะครับ แต่ สี่สิบห้า ไม่ได้นะครับ สี่สิบห้า ไม่ได้ แต่ถ้าสัก ห้าสิบ ก็ได้อยู่ บวกลบ ห้าเปอร์เซ็นต์ อาจจะได้อยู่ หรือห้า แต่ส่วนมากมันจะมี มันจะมี ห้าสิบ เนาะ ห้าสิบห้า หกสิบ ใช่ไหมครับ แต่ถ้า Comscore มันจะประมาณ แปดสิบ เลย แต่ถ้าของเราเนี่ยมันใช้ ห้าสิบห้า ไมโคร เนาะ ถ้าพี่มี หกสิบ ไมโคร พี่ใส่ หกสิบ ไมโคร ได้ แต่มีข้อแม้ว่าพอใส่ หกสิบ ไมโคร เนี่ย แอมป์มันจะสูงนิดนึงนะ อ่า อันนี้ต้องบอกก่อน เดี๋ยวจะบอกว่า เอ้า ตอนผมในใน nameplate มันระบุไว้ เก้า แอมป์ทำไมผมใส่เสร็จมาได้ เก้าจุดห้า แอมป์มันขึ้น อาจจะเป็นเพราะว่าค่าค่าของตัวไมโครฟาราดนะครับ มันสูง มันเลยทำให้คอมเพรสเซอร์เวลาออกตัวเนี่ย รอบมันจัด ถูกไหมครับ แต่โวลต์ขอให้เท่าเดิม สี่ร้อยห้าสิบ นะครับ ไมโครสูงไม่เป็นไร เนาะ ก็ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวแขวนนะครับ เมื่อกี้ป๋าบอกแล้ว รุ่นนี้ไม่น่าขาย
นะครับที่เมื่อกี้บอกว่าพัดลมนี่พัดลมคอยล์ร้อนนี่รับไฟตรงจาก control เลยเนี่ย
ครับ
มันมันรวมแอร์ fixed speed วิ่งด้วยหรือเปล่าครับ
อ่า ก็คือถ้าตัว ยี่สิบห้า นะครับ ใช่ครับ ทั้ง ทั้ง fixed speed ที่เป็น wall type fixed speed ที่ แล้วก็แอร์สี่ทิศทาง แอร์แขวน แอร์เปลือยเหมือนกัน
แล้วตัวที่ต่ำลงมาล่ะ
ต่ำลงมา ต่ำลงมาจะไม่มี magnetic ครับ ตัว เก้าพัน หมื่นสอง หมื่นแปด ไม่มี จะใช้บอร์ด control ควบคุมเลย magnetic อยู่ที่บอร์ด คือพูดง่ายๆว่า
เป็น power relay ที่บอร์ด
ใช่ครับ คือที่บอร์ดเนี่ย มันจะมี magnetic สิบห้า แอมป์อยู่แล้วนะครับ แต่เพียงแค่ว่าตัว ยี่สิบห้า เราแยกออกมาว่าตัว ยี่สิบห้า เนี่ย กระแสไฟค่อนข้างสูงนะครับ เราจะเราเราจะไม่ให้ตัวแอมป์ magnetic เนี่ยไปสั่งคอมโดยตรง เราก็เลยลดความร้อนของบอร์ดโดยการไปเพิ่ม magnetic ร้อนให้นะครับ
มีมีตัวไหนบ้างครับที่ที่ต่อตรง
อ่า ที่ที่มี ศูนย์เก้า
ไม่หมายถึงว่าตัวที่ต่อตรงจาก control เลยอะมีสองหมื่นห้าสองหมื่นห้า
ต่อตรงจากคอนโซลเลย
พัดลมคอยร้อน
อ่ามีสองหมื่นห้าตัวเดียว
ตัวเดียว
ใช่ครับ
รวมทั้งสี่ทิศทางด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ คือพูดง่ายๆถ้าเป็น Marvell อะครับถ้าเป็นรุ่นยี่สิบห้าหรือยี่สิบสี่หรือยี่สิบห้าเนี่ยเหมือนกัน คือไม่ใช่ว่าต่อตรงนะคือพอสายมันเข้าไปที่ขาสามอะครับมันจะมีเขาเรียกบาร์ใช่ไหมบาร์รวมอะครับไปเสียบอยู่ แต่ทีนี้สมมุติ magnetic ผมมันเป็นแม็กเงียบเนาะ แม็กเงียบหนึ่งขาคือมันจะมีเข้าแล้วออกแต่เวลาพี่เปลี่ยนใหม่เนี่ยพี่ใส่เป็นอีลีน่าใส่เป็น อ่าซีเมนใส่เป็นอะไรก็ได้แล้วพี่สามารถเอาไปผ่านเป็นสอง pole ก็ได้แล้วก็ย้ายสายพัดลมไปก็ได้ไม่มีผลนะครับได้หมดอันนั้นคือจะขอบคุณมากเลย
ดีกว่าใช่ไหมครับ
ดีกว่าครับคือคือจริงๆแล้วเนี่ยคือต้องบอกก่อนว่าอ่าที่สไลด์ที่เราคุยกันอยู่ตอนนี้มันเป็นปัจจุบันเนาะแต่ในอนาคตตอนนี้ทางทางผู้ใหญ่เนี่ยกำลังชงกันเรื่องเป็น magnetic อยู่จะเปลี่ยนเป็นรุ่นของพี่โอ่งใส่อ่ะมันเหมือนกับว่ารุ่นรุ่นที่ใช้เนี่ยเราก็เจอปัญหามดเข้าแล้วมันเสีย อันนี้บอกตรงๆนะครับเรากำลังมีการคุยกับโรงงานอยู่ว่าจะเปลี่ยน magnetic เป็นแบบแม่เหล็กดูดนะครับซึ่งมันจะทนกว่า แต่จะเป็นหนึ่ง pole หรือสอง pole อันนี้ยังไม่ได้สรุปนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนแม่เหล็กจากแม็กเงียบกลายเป็นแม็กที่มันเป็นแม่เหล็กดูดนะครับเป็นเหมือนพวกอย่างอีลีน่าหรือพวกซีเมนต์อย่างเงี้ย ก็ขอแนะนำว่าให้เอา สายพัดลมไปเสียบด้วยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือด้วยด้วยแจ็คที่มันมากับกับของ Marvell อะครับเป็นแจ็คเสียบตรง เวลาที่เอาไปเสียบกับแม็กอีลีน่าครับผมอยากจะแนะนำว่าให้พี่ขันน็อตตรงหัวแม็กให้หน่อยเพราะบางทีมันขันมาไม่แน่นแล้วพี่ใส่ไปสักพักอ่ะมันจะ arc ตรงหัวน็อตนั่นแหละ อันนี้ผมก็เจอเยอะเจอบางทีช่างเปลี่ยนแม็กลูกค้านะแล้วไม่ได้ขันหัวน็อตให้แน่นนะครับแล้วมันทำให้มัน arc ไหมอันนี้ก็เจอเยอะเหมือนกันเนาะอันนี้ก็ฝากนิดนึงแล้วกันนะครับ